มาบัดนี้พร้อมพร้อมพร้อม ต่อจากคลิปบางอย่างเนี่ยข้าวปุ้น อันนี้กินจริงอันนี้นะบางอย่างนี่สมมุติ อืม
อืม ไป
จะว่าข่อยไอมันเป็นจั่งใดน้ำรองพี่น้อง มันนัว ความนัวต้องน้ำรอง
นอนเลย
เลิศ
ไม่ได้ต่ำสดหรอกมั้งในแวกุ้งมาค่อยสดอะ ทำไมมันไม่สด
ตำสุกเขาได้อืมเขาท่าแซ่บอืมคักจังวะ
อืมก็ค่อย <coughs> วันหยุดคนใช้น้ำเยอะ ทำไมน้ำมันออก
มันไหลเบา
น้ำหยดไป
ผักสุกๆพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ